สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆน่าจะทำถึงหน้ารูปทรงแล้วใช่ไหมคะคุณเมย์
ใช่ค่ะ
อ๋อคิดว่าเด็กๆต้องไปถึงรูปทรงกันแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะกิจกรรมของเราคลิปนี้นะคะคุณเมย์คะเราจะมาเล่นทายปัญหากันนะ ทายปัญหากันค่ะว่าใน ข้างหลังของคุณครูนี้นะคะให้นักเรียนสังเกตดูว่า อะไรเป็นรูปทรงอะไรบ้าง
ค่ะ
อ่ะคุณครูจะถามเมย์ว่าตรงไหนเป็นรูปทรงอ่ะคุณเมย์หยิบมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งชิ้นค่ะ
นี่ค่ะ
อ่าดูสิคะเด็กๆดูสิคะนี่เป็นรูปทรงอะไร เป็นรูปทรงอะไรคะคุณเมย์คะ
รูปทรงกลมค่ะ
อ่าทรงกลมก็คือกลมหมดเลยทุกส่วนอ่านี่คือรูปทรงกลมต่อไปค่ะคุณเมย์คะอะไรดี
กลมหมดทุกหน้าค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ามาดูเด็กๆคะนี่เป็นรูปทรงอะไรคะลูก
สี่เหลี่ยม
อ่าเฉลยค่ะ
สี่เหลี่ยมค่ะ
อ่าสี่เหลี่ยมนะหนึ่งสองสามและสี่นะคะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยม
หนึ่งสองสาม
อันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะคุณเมย์คะนี่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะต่อไปค่ะคุณเมย์คะอะไรดี
ใช่ค่ะ สามเหลี่ยมค่ะ
อ่ามาดูค่ะนี่คุณครูยกมาทั้งหลังเลยดูสินะคะอ่ะดูอันไหนเป็นสามเหลี่ยมนักเรียนสังเกตดูสิคะสามเหลี่ยมอยู่ตรงไหนเอ่ย เฉลยค่ะ
ตรงหลังคาค่ะ
ตรงหลังคานะคะเป็นสามเหลี่ยมนะคะเนี่ยหนึ่งสองและสามนะคะตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมอ่ะคราวนี้คุณครูอยากจะให้นักเรียน
สาม เหลี่ยม
นะคะดูว่าที่บ้านของนักเรียนนะคะอะไรเป็นรูปทรง ให้แล้วก็ถ่ายส่งคลิปมาให้คุณครูดูนะคะบอกเอาหยิบขึ้นมาแล้วก็ให้คุณแม่หยิบขึ้นมาก็ได้หรือหนูหยิบให้คุณแม่ก็ได้แล้วบอกคุณแม่ว่านี่คือรูปทรงอะไรใช่ไหมคะคุณแม่คะอ่าเราก็หากิจกรรมที่บ้านนะคะดูว่าอันไหนเป็นรูปทรงอะไรแล้วส่งคลิปมาให้คุณครูกับครูเมย์ด้วยนะคะเด็กๆเอาละค่ะหลังจากนี้นะคะเราก็มีอะไรคะคุณเมย์คะเราอยากจะให้เด็กๆนะคะที่นักเรียนผู้ปกครองบางท่านก็พาเด็กๆไปไปไหนไปเที่ยวบ้างหรือว่าไปทำกิจกรรมข้างนอกหรือว่าไปไหนคะ
ใช่ค่ะ ข้างนอกบ้าน
ไปอาจจะไปซื้อของ
ใช่ค่ะหรือว่าไปหาญาติข้างนอกบ้าน
อ่า หลังจากที่ไปมาแล้วนักเรียนเรียนไปนักเรียนต้องไปใส่อะไรด้วยคะ
สวมหน้ากากอนามัย
อ่าสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะป้องกันไว้นะคะหลังจากที่ไปมาแล้วเราก็ต้องเป็นไงกันด้วยนะคะ
ต้องล้างมือค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราก็ต้องมาล้างมือนะคะล้างมือที่ถูกต้องนะคะคุณครูก็จะให้
ค่ะ
ทำตามคุณครูในการล้างมือนะคะเดี๋ยวจะมามาดูวิธีการล้างมือยังไงให้ถูกต้องกันนะคะ
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมามามาล้างมือ เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 